ก็นี่เป็นคลิปทดสอบการถ่ายวิดีโอด้วย Nokia Lumia 630 นะครับ ดูว่าระบบการสั่นเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ผมนั่งอยู่บนรถกอล์ฟนะครับ แล้วก็มีลมนิดหน่อยระหว่าง อยู่บนรถนะครับ ดูว่ามันจะตัดเสียงได้ดีแค่ไหน ความละเอียดของกล้องอาจจะน้อยไปหน่อยนึงนะครับ แต่ก็พอใช้ได้ แล้วก็เป็นการทดสอบสภาพนิ่งๆนะครับ อากาศดีๆ แดดจัดๆนะครับ ลมแรงๆบนดาดฟ้า ดูว่าเป็นยังไงบ้าง ขอจบการทดสอบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ